ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ และที่ท่านดูอยู่ตรงนี้ตอนนี้เนี่ยนะครับ นี่เป็นบอกกันตรงๆเลยนะนี่ อันนี้คือเทปรายการที่เราเทปไว้เลย
ใช่ครับ
เพราะตอนนี้ตัวเราอยู่เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ครับ
ที่ครัวคุณต๋อย
ยกทัพวันนี้นะฮะเป็นวันแรกเลยนะครับ
ยกทัพ
แล้วก็จัดงานยาวไปจนถึงวันที่ สาม เมษายนนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เจอกันที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะฮะคุณผู้ชมครับลานกิจกรรมชั้น จี ครับ
บอกเลยว่ารวมร้านอาหารหวานคาวเยอะแยะมากมายหลายหลากภาคนะฮะ ทั้งอาหารคาวอาหารหวานที่สำคัญคือ
ใช่
ครัวคุณต๋อย Selected
ใช่
พี่น้องชาวลำพูน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ถ้าอยากจะมาตอนนี้ไปทันนะครับ
เวลาที่เกิดดูรายการอยู่แล้วเกิดมีโทรทัศน์อยู่แถวนั้นแล้วเห็นตัวเป็นๆเดินอยู่นะฮะสามคนขอให้รู้นะว่าที่อันนี้เทปอันนั้นตัวเป็นๆ
โอ้โห
ใช่ครับ
จริง ๆ
ครับผม
หรือ
เรา
ครับผม
ว่าอันอันหรือว่าอันนี้ตัวจริงแล้วอันนั้นเทป
เจอกัน
เออไม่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 
ไม่ใช่อ่ะนะทำไม่ได้เลยอันนั้นตัวจริงจริง ๆ เลย อยากให้พี่น้องไปกันมากๆเลยนะครับ ชาวเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียง
จังหวัดใกล้เคียง
อยากให้ไปจริงๆฮะคิดถึงแล้วก็บอกตรงๆฮะว่า
ครับ ตั้งใจอ่ะ
ตั้งใจมานานแล้วฮะคิดกันมานานแล้วว่าจะทำแล้วทำได้สำเร็จจริงนี่อ๋อเขาพูดคราวที่แล้วพูดคิดถึงนี่ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะว่าไอ้คิดถึงนี่เราเคยไปป่ะเราไม่เคยไปฮะ
เราเคย
เราไม่เคย
แต่เราคิด
พูด
ไปครับ
เราคิดถึงทุกๆคนจริงๆหมายถึงคิดถึงคนทั้งประเทศจริงๆว่าเอ๊ะเราควรจะทำให้เขาหรือเปล่าก็นั่งคุยกัน
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
คุยไปคุยมาแล้วก็เอานะสู้ก็สู้แล้ววันนี้เรามาแล้วที่เชียงใหม่อย่าพลาดส่วนวันนี้มีเรื่องราวดีๆสำหรับท่านที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับจริงๆแล้ววันนี้เราจะมีของเขาเรียกอะไรกินเล่นไหม
ครับ เป็นของกินเล่นเป็นของว่างแล้วก็ทำกันเองในครอบครัวได้นะครับผมว่าอันนี้เราทำกับลูกๆได้แล้วก็ลองทำดูในเช้าวันหยุด
ของว่างป่ะ ใช่
เช้าวันหยุดนะครับเมนูนี้คือข้าวโพดทอดไส้ชีสครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูส่วนผสมนะครับเราเตรียมไว้ให้แล้วนะครับคุณผู้ชมทำตามได้เลยนะครับก็คือข้าวโพดนะครับหนึ่งถ้วยครับ
ครับ
แล้วก็แป้งทอดกรอบนะครับเก้าสิบกรัมนะครับไข่ไก่นะครับหนึ่งฟองชีสแท่งนะครับประมาณ สามถึงห้า แท่งนะครับน้ำเปล่าใช้สองช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะและน้ำมันหนึ่งขวดที่น้ำมันหนึ่งขวดเพราะว่าในเมนูนี้เราจะทอดแบบดีฟไฟคือน้ำมันเยอะๆนะครับเพื่อทอดกรอบทั้งหมดครับ
วิธีทำ
วิธีทำนะครับเทข้าวโพดครับลงไปในชามนะครับจากนั้นตามด้วยแป้งทอดกรอบครับ
ผสมกันเลย
ผสมกันเลยครับแล้วก็ใส่น้ำเปล่าเข้าไปครับเราตวงไว้ให้ละสองช้อนโต๊ะนะครับน้ำเปล่า
อ๋อ
จากนั้นผสมให้แป้งกับข้าวโพดเนี่ยคลุกให้เข้ากันเลยนะครับ
คุณใส่ถุงมือคุณอยากขยำก็ขยำไปเลยนะครับ
ครับ
แต่ผมเกรงว่าถ้าขยำนี่คุณกลัวมันจะมาเลอะใช่ไหม
ฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม
เพราะเดี๋ยวเขาจะต้องเอามือ
เดี๋ยวมันต้องเลอะเดี๋ยวมันต้องเลอะ
ใช่ใช่ใช่
เอามือ
เข้ามา
ใช่ใช่เดี๋ยวเขาต้องเอามือห่อ
มาห่ออีกฮะ คุณผู้ชมทำด้วยวิธีนี้เอาค้อนเอาช้อนไม่ใช่ค้อน
ค้อนเนี่ยไว้ตีตะปูนะเอาไว้ตีตะปู
เอา เอา เอาช้อนเนี่ยคนและคลุกให้ทั่วให้ตัวข้าวโพดกับแป้งเนี่ยครับมันเกาะตัวกันอย่างดีเลยนะครับ
ครับ
นะฮะ
พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ผมเตรียมไว้ให้พี่โก้เรียบร้อยแล้วคือ
นี่นี่นี่ตัวอย่าง
เราตอกไข่ไก่หนึ่งฟอง
ครับ
ครับ
ผสมกับน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็ตีให้เข้ากันตอนนี้เราทำไว้ให้แล้ว
นี่
เพราะตัวถ้วยไข่ไก่เนี่ยครับเราจะเอามาชุบกับชีส
ใช่
นะครับขั้นตอนต่อมาคือนำชีสที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับมาชุบไข่ครับ มาชุบไข่ในระหว่างนี้อ่านี่คุณโก้เริ่ม
ฮะ
คือต้องเอาชีสนี้ไปชุบ
ใช้มือแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไข่แล้วถึงจะมาใส่นี่ถูก
ใช่ครับ
ไม่
ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะมาปั้นปั้นเพื่อออกมาเป็นอย่างนี้
นี่ฮะเดี๋ยว
เป็นอย่างนี้เลยครับ
ใช่ไหม
ก็คือวิธีการนะครับเอาชีสชุบไข่แบบนี้ครับแล้วก็เอาตัวข้าวโพดกับแป้งทอดกรอบที่เราผสมกันไว้เมื่อสักครู่นี้เอาแป้งทอดกรอบเนี่ย
ให้ดูนะ
มาวางไว้ตรงกลางมือนะครับแผ่ออกเป็นทรงกลมประมาณหนึ่งฝ่ามือ
นี่ครับ
นี่ฮะ
นะครับแล้วจากนั้นเอาชีสที่ชุบไข่เรียบร้อยแล้วครับ
เมื่อกี้
วางลงไปเลยครับวางลงไปตรงกลางแล้วก็ปั้นขึ้นรูปให้เป็นทรงกลม
แล้วก็ ครับ
นะครับปั้นขึ้นรูปให้เป็นทรงกลมครับจากนั้นครับนำกระทะนะครับเป็นทรงลึกหน่อยนะครับใส่น้ำมันลงไป
เพราะจะเป็นดีฟราย
จะดีฟายครับเทน้ำมันลงไปนะครับแล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคุณผู้ชมเราทดลองแล้วใช้ไฟกลางเนี่ยมันไหม้นะครับใช้ไฟอ่อนนะครับรอจนน้ำมันเริ่มเดือดแล้วก็นำข้าวโพดที่เราปั้นไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยลงไปทอดจนเหลืองกรอบ
อืม ครับ
นะครับตักออกมาสะเด็ดน้ำมันก็จะได้เป็นอยู่
ทอดทอดเลยครับคุณต้องทอดนะฮะเวลาคุณจะไม่ทันนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ
นี่เป็นแบบนี้ทอดลงไปเลยนะครับพอเสร็จออกมานี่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 
นี่นี่นี่มันลอยเลยเห็นไหมฮะ
นี่เป็นการทอดแบบดีฟรายสังเกตวิธีดูนะครับก็คือว่าผิวด้านนอกของตัวเมนูนี้นะครับจะออกเป็นสีออกน้ำตาลสีดูแบบสุกแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยแบบนี้แบบนี้
เขาเรียกเหลืองกรอบ
ใช่ครับเป็นเหลืองกรอบ
แล้วก็ตักออกมาเสด็จน้ำมันพอเสด็จน้ำมันเสร็จก็พร้อมเสิร์ฟจะเป็นอย่างนี้พอแกะดูข้างในก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นชีสอยู่ข้างในแบบนี้
ครับ ใช่
อร่อยอร่อยลองทำกันดูนะครับแต่อย่าพลาดเด็ดขาดวันนี้เจอกันแน่นอนนะฮะจนถึงวันที่สามเมษายนนี้เจอกันที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับลานกิจกรรมชั้น
ครับ
G
ครับ
เราทั้งสามคนอยู่ที่นั่นแล้วในตอนนี้เรามีอาหารคาวหวานครบถ้วนและยังมีครัวคุณต๋อย
ครับ
Selected เตรียมพร้อมให้กับท่านด้วยขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงเรียนเชิญเลย
เรียนเชิญเลยนะครับ
มาได้เลยครับ
นะครับ
คือจริงๆทีมของเราเนี่ยเดินทางแล้วไปเตรียมตัวกันตั้งแต่วันที่ประมาณยี่สิบเอ็ด
มาได้เลย ครับ
ยี่สิบแล้วนะเพราะว่าเราต้องขนอุปกรณ์ทั้งหมดจากกรุงเทพเนี่ยขึ้นไปคุณผู้ชมครับแล้วก็พี่น้องชาวเชียงใหม่เจอกันที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะฮะเราตั้งใจจริงๆไปด้วยความคิดถึงเราอยากทำเรื่องนี้ที่เชียงใหม่ที่ต่างจังหวัดมานานแล้วแล้ววันนี้เราทำสำเร็จแล้วแล้วเราอยากเจอกันที่เซ็นทรัลที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตลานกิจกรรมชั้น
ใช่ ใช่
G กับครัวคุณต๋อยยกทัพครับ
พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ อารอสนิโกรครับ ความสุขอยู่ที่ตัวท่านจะเลือกอืม
โอ้โหอร่อยมาก
อาหารรสชาติดีมาก
อร่อยมาก
ไม่ทราบว่าถ้าจะเอาไปจานหนึ่งนี้จะน่ารังเกียจไหม
มันจะดีเหรอนะ
<laughs> ครัวคุณต๋อย